ค่ะขอบคุณนะคะน้องวันพิงสวัสดีค่ะก่อนนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอบคุณมากเลยนะคะป้าหมวยที่เอาเอ่อของขวัญมาให้หนูนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวน้องวันพิงจะเปิดกับท่านผู้ชมด้วยกันเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้ง นี่นะคะท่านผู้ชมด้านหนึ่งเปิดแล้วเดี๋ยวก็ต้องเปิดข้างๆอีกนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะปิดได้ดีมากเลยค่ะ มีกล่องในกล่องเหรอคะ แบบนี้ อ๋อต้อง <laughs> น้องพิงต้องที่จริงต้องตัดตรงนี้ตรงกลางอยู่นะคะท่านผู้ชม เป็นอะไรหน้าน้องพิงลุ้นกับท่านผู้ชมเลยนะคะค่ะ ให้แม่แมวมาช่วยเปิดนะคะใช่ค่ะ อะอะไรนะ ดูกันดูกันนะคะตรงนี้ก็จะปิดแบบนี้ก่อนปิดดีมากเลยนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหขนมคุกกี้เดี๋ยวดมดมดมเลยนะคะ อืมกลิ่นหอมมากเลยเหมือนนี่นะคะท่านผู้ชมจะเอาให้ดูกันค่ะแบบนี้แล้วก็จะเป็นคุกกี้แบบอืมแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
เขาเรียกว่าคุกกี้สิงคโปร์ลูกแล้วเป็นแบบอร่อยมากเลยที่เยอรมันไม่มีขายนะลูก
เหรอคะ กลิ่นดีอะค่ะ
ค่ะเป็น
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องชิมเลยค่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิ นี่ค่ะคุกกี้สิงคโปร์นะคะ
อันนี้อะไรนะอะไรนะ โอ้โหโอ้โหเปิดเปิดเปิดอันนี้มันจะเป็น เค้กแบบขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะมันจะเป็นเค้กแบบ fluffy แบบนี้ใช่ไหมคะ
เค้กโรลลูกเขาเรียก
เค้กเลยน้องว่าพี่ชอบมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้มีอีก กล่องหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเอากรรไกรมามีแล้วก็เทป อะไรนะ โอ้โหเค้กแบบเค้กกล้วยใช่ไหมคะหรือว่ามันเป็นอะไรอะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เค้กกล้วยแบบเนี้ยเหมือนที่เมืองไทยเลยป้าหมวยทำแบบอือหือสุดยอดเลยลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ปีที่แล้วจำได้ไหมที่ป้าหมวยส่งขนมมา
อ๋อป้าหมวยเหมือนกันเหรอคะโอ้ยขอ่บคุณมากเลยค่ะ
ใช ส่งให้น้องทุกปีเลย
ตอน ตอนหนึ่งปีนะคะอร่อยมากเลยอะค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะหนูเดี๋ยวหนูจะชิมอะไรให้ท่านผู้ชมดูก่อนหรือว่าป้าหมวยดูก่อน
ชิม เอ
คุกกี้สิงคโปร์ไหม่ลูก
อ ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะมันจะเป็นกับ peanut butter หรือเปล่าคะหรือว่าหนูไม่รู้จักอะค่ะ
ค่ะกับอ่าแคชชูกับเม็ดมะม่วง
อืมอร่อยมากเลย
หอมใช่ไหม
อืม อืมอืม
จะชิมนี่ไหมเค้กโรลไหมหรือว่าเดี๋ยวก่อน
อร่อยมากเลยค่ะ เปิดข้าวค่ะ
อือหือ
อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ เราก็ขอบคุณด้วยครับ
ค่ะขอบคุณพี่หมวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่รักและเอ็นดูน้องพิงส่งขนมมาให้ทุกปีเลย
ใช่
อ่าอวยพรป้าหมวยหน่อยลูกอวยพรปีใหม่ป้าหมวยหน่อยลูก
ใช่อวยพรปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ป้าหมวยขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอให้ป้าหมวยมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ชีวิตร่าเริงนะคะ รักป้าหมวยมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายท่านผู้ชมทุกคนอีกด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ